Hello?
ว้าวไอ้ตัวใหญ่เกินโอ้ยน้อง
กิน
มาน้องมา
เรียกตัวพันมันว่าน้องเหรอ
ถ้าพี่จอยดูดีๆนะผมว่าตัวนี้น่าจะพันปอมน่าจะปอมทรงนี้บีเกิลเลยนะทรงเนี้ย
Oh shit, here we go again.
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมแม่ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Home Sweet Home Survive นะครับผม OBT 2.0 ก็คือเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่นะของตัวเกมนะผมวันนี้ก็มากับติ้งงูพิษด้วยวันนี้เราก็มากันครบเลยนะครับทุกคนไม่เล่นเกมนี้นานเลยนะแล้วนี่มันก็มีไอ้นี่ทุกคนปรับระบบ perk นะผมทุกคนจำได้แต่ก่อน perk มันจะใส่3อันใช่ไหมแต่อันนี้มันเปลี่ยนนะผมเนี่ยมันจะมี cost เหมือนเป็นค่าใช้นะผมเนี่ยมันจะมี5อันนะผมเพราะฉะนั้นการใส่เนี่ยเราต้องบริหารให้ได้พอดี5อันคือต้องบอกว่าไอ้ patch ก่อนใช่ไหมทุกคน patch ก่อนคือผีมันโดนบูลลี่นะผมเอาพูดตรงๆนะใช่ไหมที่ทุกคนดูเห็นปะผีมันโดนบูลลี่หนักมากผมหนักแบบคือถ้าไม่ใช่ผมเล่นอ่ะ ผมว่าผีทุกคนโดนบูลลี่หมดถ้าไม่ใช่ใจร้าวผีพายโดนบูลลี่หมดแต่อันนี้เนี่ยเขาปรับมาเพื่อให้ผีไม่มีที่ยืนนะผมนะเพราะว่าคนก็ไม่บ่นนะผม <laughs> ไม่บ่นว่าผีสู้ไม่ได้เลยอ่ะ อยากเล่นผีผีสู้ไม่ได้เดินเดินอยู่ก็โดนไม้หวายฟาดเดินเดินอยู่ก็โดนสายสิญจน์ฟาดโอ้แต่ตอนนี้นะผมผีมันอัปเดตทุกคนจำได้สมมติว่าเวลาเรากระโดดไอ้นี่ใช่ไหมทุกคนมันจะมีกระโดดลงไปข้างล่างใช่ไหมเวลาโดดไปข้างล่างปุ๊บ ผีโดดไม่ได้ผีมันจะ ตอนนี้ผีโดดตามได้ ผีโดดตามได้โคตรดี โคตรดีแล้วก็เห็นไอ้นี่ด้วยทุกคนเงาเวลาคนกดวิ่งอ่ะเราจะเห็นเงาสีแดงๆว่าคนอยู่ตรงไหนเว้ยตอนนี้มันก็เล่นง่ายขึ้นเยอะมากเลยดีมากๆเลยแต่คนก็ปรับให้ ถามว่าเล่นง่ายขึ้นไหมผมว่าก็เล่นง่ายขึ้นนะผมเพราะว่า damage สำหรับการตกเหวอ่ะไม่มีแล้วขอบคุณ GM นะครับผมที่ทำให้ damage ไม่มีการหล่นลงเหวแล้ว เกมไหนที่ไม่มีเหวเกมนั้นคือเกมดีนี่คือเกมที่ ดี อันนี้นะถ้าใครที่เป็นแฟนเกม Home Sweet Home นะครับทุกคนผมก็อยากจะขออย่างนึงนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยไปคอมเมนต์ตัวเกมนะครับผมว่าอยากจะให้ตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดตหรือไปในทิศทางไหนเอาคอมเมนต์ดีๆนะเอาคอมเมนต์แบบกดไลค์อ่ะแบบมันอาจจะมีบางจุดที่คุณไม่ชอบแต่อยากให้ทุกคนเหมือนแบบข้อเสนอแนะดีๆผมพูดเลยทุกคนอันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะ คือ Home Sweet Home เนี่ยเป็นเกมไทยที่พยายามผลักดันให้ความเป็นไทยอ่ะมันไปอยู่ในทั่วมุมโลกเข้าใจไหมทุกคนดูป่ะ Home Sweet Home เนี่ยเกมเปิดมาประมาณปีกว่าอัปเดตไปแล้ว46 patch ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปรีวิวกันดีๆเหมือนไปคอมเมนต์อยากจะได้อะไรเพราะว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะฟังแบบรีวิวอ่ะผมก็มีไปรีวิวมาเหมือนกันผมไปรีวิวมาผมก็บอกไปแล้วว่าเนี่ยผมอยากได้ผีไทย ยังไงเป็นไปได้อยากจะให้ผีไทยเข้ามามากๆเนาะใช่ไหม มันคืออะไรพี่
พี่บอกเลยนะว่านินการแม่งเล่นยากตัวใหญ่เกิน
เล่นยากเล่นยาก
อ๋อไอ้ที่เป็นหมาใช่ไหมพี่
ใช่หมา
เออ
แล้วด่านนี้เล่นยากมาก
อุ้ย
ด่านนี้เคยเล่นกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ด่านนี้เล่นยากมากผมบอกเลย
ท่านก็อยู่ที่เดิมท่านก็อยู่ที่เดิม
ว้ายเหี้ยโอ้ยเหี้ยมาจากไหนวะ
หมา
เชี่ยแม่งทำไปบอกเล่นยากเล่นเป็นนี่หว่า
ฟาดหมาไปทีนึง
เล่นเป็นอะไรล่ะ
เด็กเว้นมาแล้วค่ะ
โค้ดเล็กบ้างเมื่อกี้มองไม่เห็นเดี๋ยวรอ อุ้ยโอ้ยเชี่ยตัวโคตรใหญ่เลยพี่ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเชี่ยตัวพี่อาร์มตัวโคตรใหญ่มากเลย
เฮ้ยมันทะลุได้ยังไงอะ
มันไม่ได้ทะลุ
ยันจะกันหมา
ว้าวไอ้ตัวใหญ่เกิน
ไอ้ไม้ยา
มีเสียงมาโอ้โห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 เกินไปบุ้ยตัวมันเกินไปบุ้ย
ไป
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะ พี่
มันพุ่งได้
อะครับผมจะตายแล้วพี่ผมจะตายแล้ว
เออตามของชั้นนี้หน่อย
พี่นี่ผมพามาหาแล้วฝากด้วย
นี่
กูนึกว่าดูแย้ยักษ์อยู่
พี่จอยฮะพี่จอยถ้าเจอหมาพี่จอยทำใจนะโดนฟันที1,000,000%โดนแน่นอนผมนึกว่าคนคุกใหญ่เลยพี่ไอหมาป่าแม่งใหญ่กว่าคนคุกอีก
พี่ว่าให้ไป ไปช่วย
ไม่เอาแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไป
อุ้ย
มีคนสวดอยู่ข้างบนป่ะเฮ้ย
พี่ผมไม่กล้า
เค้กกระโดด
เหี้ยหมาโดด
ไปพี่
ตามได้
ผมเห็นตัวละครพี่อังแล้วผมขาสั่นเลยว่ะเชี่ยแม่งใหญ่ตัวมันใหญ่เกิน
โอ้ยมันเป็น
โชคดีว่ะพี่ไปละอ๋อมัน
โอเคโอเคโอเค challenge จบแล้ว challenge จบแล้ว
อ๋อมีดาวนี่เอง
challenge จบแล้ว กันเนาะ
อย่าปกติเขาจะมีอะไรไอ้หมา
กูกดไอ้นี่ไม่ได้เลยอ่ะ
ไอ้ที่นี่หมา หมา
กดวิ่งไม่ได้เลยอ่ะ
หมา
นี่อะไรอ่ะ
โอ้โหเย็กเคมีคำรามด้วยมีคำราม
โอ้ยตายแล้วอยู่ไหนกันนะ
คำรามนี่เปิดแบบชัวร์เลยว่ะไอ้นี่เปิดแบบชัวร์เลย
มันเห็นฉากทุกคน เลยแหละ
โอ้ยนอนนอนนอนมา
โอ้ยกินโอ้ยกิน
นอนมา นอนมานอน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 
เอ้ยมึงเฮ้ยเกือบ
อุ้ย
ไอ้ตัวพันนั้นว่าน้องเหรอ
แล้วมึง เกือบแล้วมึง
แม่งหนียากชิบหายเลย
เรียกกับตัวพันนั้นว่าน้องเหรอ
วายวาย ไอ้ทะลุไอ้ทะลุได้ด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวิ่งแล้ว
มันขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอวะให้กลิ่นหายว่ะเอ้ยเจอแล้วเจอกลิ่นแล้ว
ผมอาบน้ำแล้วเลยพี่ผมอาบน้ำแล้วผมอาบน้ำแล้ว
อุ้ยท่านพิธีสวดอยู่
พี่อังเลี้ยวซ้ายมาพี่อังเลี้ยวซ้ายมามีคนอยู่เลี้ยวซ้าย
อ๋อทางนี้เหรอ
กลับหลังพี่กลับหลังมากลับหลังมา
<laughs> อ๋อทางนี้เหรอ
เชี่ยตัวแม่งน่ากลัวจริงไอ้เชี่ย
อ๋อ อยู่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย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 
ไม่พี่อังแล้วตัวพี่อังท่าวิ่งแม่งบอก เมื่อเพื่อนบอกว่าหมาไม่กัด อารมณ์เฮ้ยหมาตัวนี้ใจดีไม่กัดโอ้ยเฮียแม่งใส่แม่งโดดใส่กูเลย
ใจดีก็บ้าอะไรเว้ย
เชี่ยตัวโคตรใหญ่เลยพี่ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยนอนใหญ่มากจะสวดยังไงทุกคนสวดปุ๊บขี้หมามันกระโดดพุ่งมาเฉยเลย
นะขอร้องล่ะ
ผมบอกแล้วคราวหลังอ่ะให้อาหารก่อนอย่าลืมอย่าลืม
ลิฟต์ตัน ลิฟต์ตัน
อ๋อน้องแค่หยอกน้องไม่กัดแม่งไม่กัดแม่งงับ
บอกเฮียอะไรกูไปสวรรค์แล้วรอบนึง
หน้าเลย
หยอกเบาๆหยอกเบาๆเฮ้ยมันยังไม่นี่อีกเหรอ
ยังไม่โดนเลยเลย
พอดีผมเลี้ยงดีพี่ผมเลี้ยงดีผมเลี้ยงดีผมชินกับหมาแล้ว
เอาจริงมาก เอ้าแสดงว่าตอนแรกพี่ก็ฆ่าไวไป
ใช่ผมเป็นหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว
ใช่ครับ
ไม้อยู่ไหนวะ
ว้าชิบหายเหี้ยกูขวางทางด้วยไอ้เคมาดิ พี่เคอยู่ในตู้พี่
ใจร้าวอยู่ในท่อพี่กำลังจะมุดแล้วพี่ชั้นสอง
นั่นแหละบอกกันไปงั้นแหละจะได้ตายทั้งคู่
ใจร้าวอยู่ห้องชั้นสอง พี่ไอ้
ไอ้เหี้ยมันออกไปได้
อ๋อเห็นแล้ว
ดู
นอนมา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 ไอ้เหี้ยนอนมาว้าวว้าวว้าว
ไม่ได้หนูอย่า
ว้าวไอ้เหี้ยทะลุประตูเลยสัส
ไอ้เหี้ยยืนทางกู
หลบสิหลบสิมึงหลบสิมึงหลบสิมึงหลบสิ
เล็บ
ไปไหนมึงไปไหน มึง
พี่จอยตอนนี้แหละ
ไปไหน
ไหนบอกว่าตัวนี้ไม่กัดไง เฮ้ยตัวนี้กัดตายนะตัวนี้กัดตายนะ
ยากขึ้นนะมันวิ่งยากขึ้น
หมาที่แม่งชอบแปะป้ายไว้อะไอ้เหี้ย
เออ หมีครับมาสู้หมาหน่อยได้ไหมหมีไม่กล้าสวนอะมันสวนไม่ได้จริงทุกคนเจอหมาไม่สวนไม่ได้จริง
ใส่ตู้
คนบ้าอะไรสวดมนต์ไล่หมามันมีอาหารนะเปล่าเอาไปโปรยดิ
พี่มีคนแอบอยู่ในตู้เนี่ย
เฮ้ย
ไม่หมา มานอนมาอะไรอย่างกูเจอกันไอ้สัส
ไอ้เชี่ยไม้ไอ้สัตว์
เจอยาสักอัน
ไอ้เชี่ยแม่งตัดลิฟต์
กูบอก ให้มึงแยกขึ้นลิฟต์ไม่เชื่อกูโอเคเนี่ย
ผมก็นั่งอยู่ไอ้เชี่ยเสียงเชี่ยอะไรวะเซ็ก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 
น้อย สาวน้อยที่น่ารัก
ไอ้ไม้มันจุกเป็นว่ะเฮ้ย
มันกูไม่เป็นหรอกพี่ผมดักทางไอ้ไม้อยู่ไอ้ไม้อยู่นี่อยู่ตรงรูพี่
ยังอีก
พี่อาร์ขึ้นมาตรงลิฟต์พี่ผมปิดรูไอเคอยู่
ผมปิดรูไอ้ไม้อยู่พี่เร็วพี่
โอเคมาดูว่าใครจะเป็นคนที่โดนปิดรู
อ๋อกูเห็นละ
โอ้ยเหี้ยกูอยากชอบ
ไอ้แกวะ
อยากชอบเลย พี่เข้ามาในห้องทำไม
ว้ายอย่านอนนอนมานอนมา
เอา สวัสดีสวัสดี เฮ้ยมันกินยาดูมันวิ่งไปแล้วอะเค
ผมตายแล้วพี่เล่นผมก่อน
อ๋อเหรอ
พี่ต้องเล่นในไม้ก่อน
โอ้มันวิ่งอ้อมด้วย
ว้ายตัวใหญ่มากเลย
มันมุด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 
อ๋อมันมุดเหรอ
นอนครับนอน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  ว้ายอย่าน่ากลัวใช่ไหม
มันขึ้นลิฟต์เหรอไหม
พี่ผมมีเพชร กี่ผมมีเพชรกี่ผมมีเพชรกี่โอ้โหโอ้โห
หน้าแม่งน่ากลัวชิบเลยมันก็ส่ง
พี่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ ผมอุตส่าห์เอาเพชรดีกรีไปให้ยังไม่กินอ่ะ
หมาตัวนี้ไม่กินเพชรดีกรีตัวนี้กินเลือด
มัน
วันรอบพี่ถ้าพุ่งมันพุ่งโคตรไกลอ่ะ
เออไกลจริง10 เมตร
เรียกโอ้ใจเอ๋
ไกลมากเลยไกลยัง
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งเถื่อนเกินพี่จอยถ้าพี่จอยดูดีๆนะผมว่าตัวนี้น่าจะพันปอมน่าจะปอมทรงนี้บีเกิลเลยนะทรงเนี้ย
ไกล ไม่ใช่ โอเคแล้วตายได้ไปไหนเอ๊ะกระโดดกระโดดกระโดด
นี่ไงนี่ไง ข่วนไปก่อน3 ทีนะแล้วกระทืบซ้ำอีกทีโคตรโหด
ไอ้ ไอหมาตัวนี้มาเลี้ยงไม่ใช่
อ่ะแม่จะจุ๊ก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 อ่ะ
ไอ้ไม้มึงโมโมดิเผื่อมันจะมาหา
อ่ะมากูตายละเหี้ยกูไปละ
แล้ว
กูตายละกูตายละอ้าวเพชรดิกีให้ไหมครับเอาไหมครับเอาไหมครับนี่ไงนี่ไง
รู้เปล่าว่าลิฟต์มันยังไม่เปิด
โอ๊ย ไม่ผม ไอ้เหี้ยฟันแล้วมีท่าวิ่งด้วย มันมีท่าอะไรบ้างเหรอพี่มัน
ไม้ดูพี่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  ไม้มองมาที่พี่เร็ว
Oh shit, here we go again.
ว้ายเหี้ย
อ๋อไอเนี่ยนะไอวิ่งขวนนะ โอ้โห
พุ่งใส่พุ่งใส่
ไม่รอดหรอก โดนแน่ๆหนึ่งที
เชี่ย
เรียบร้อย
โอ้ยอย่างเถื่อน
อันนี้อะไรโดนเหยียบตีนเหรอ เชี่ย ขอบคุณที่น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เมนินการมาดูเล่นสนุกปะ
พี่ไปดูสนุกจังวะ
เออ
ไอพี่ตอนนี้ผมถามก่อนไอ้ท่าฟันไปแค่คูลดาวอะไร
8 วิ
ฮะ
มาตากูเป็นผีบ้างละ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเคเล่นไอ้เหี้ยปอมชัวร์ ไอ้เหี้ยเล่นพันไปเล่นไอ้ตัวนี้ชัวร์ ไอ้เหี้ย คูลดาว 8วิกูเล่นพี่แป้งถ้ามึงกัดพี่แป้งมึงเป็นคนเลวมึงกัดพี่แป้งอ่ะ
กูดาวเร็วมาก